ใครที่ต้องการรถ Wildtrak ที่ไซส์เครื่องใหญ่ที่สุดนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าคันนี้พลาดไม่ได้นะสำหรับเครื่องยนต์ 3.0 กันนั่นเองค่ะ เป็นรุ่นเดียวเลยนะคะ ที่ทำสำหรับ Wildtrak 3.0 ค่ะ จะเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะ แต่ว่าแรงบิดแรงม้าเนี่ยมาถึง 250 แรงม้ากันนั่นเองค่ะ และมาด้วยเครื่อง V6 ฉะนั้นค่ะในเรื่องของอัตราการเร่งหรือตอบสนองต้องบอกว่าทันเท้าและทันใจทีเดียวค่ะเดี๋ยวนุกพามารู้จักนะว่าพี่คันด้านหลังนุกเนี่ยเขามีอะไรบ้างและเขาแต่งอะไรกันเพิ่มเชิญค่ะสำหรับคันนี้เลยค่ะ ด้วยตัวราคาของค่าตัวเนี่ยของ Wildtrak จะอยู่ที่ 1,534,000 บาท คันนี้มีการตกแต่งแปลงในส่วนของด้านหน้าใหม่นั่นเองค่ะ ด้วยตัวชุดกระจังเนี่ยเราใช้เป็นฟอนต์คำว่า Ford ทรงเนี่ยสไตล์ของ Raptor กันเลยนะคะ ฉะนั้นค่ะ เมื่อเปลี่ยนด้านหน้าไซส์ใหญ่แบบนี้นะ ชุดกันชนด้านหน้าต้องเปลี่ยนด้วยเช่นเดียวกันค่ะ คันนี้ทำทรงของ Raptor แบบนี้มาให้ทั้งหมดค่ะ ด้วยตัวงานจะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตัดด้านล่างค่ะ ที่เป็นสีดำด้านแบบนี้ทั้งหมดค่ะ ในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้ายังคงอยู่เหมือนเดิมนะคะ นั่นก็คือ 4 จุดในการใช้งานได้ตามปกติเลย มาพร้อมกับด้วยไฟตัดหมอกค่ะ ที่เป็น LED แบบนี้เลยค่ะ ด้วยความฉลาดของเขานะคะ ไฟตัดหมอกชุดนี้ยังสามารถนะคะ หมุนค่ะตามวงล้อได้นั่นเอง นั่นคือถ้าล้อมีการหมุนด้านขวานะ ไฟก็จะติดด้านขวาตามเช่นเดียวกันค่ะ อันนี้แบบที่ไม่ต้องเปิดไฟตัดหมอกนะ มาดูที่ตัวไฟหน้ากันบ้างดีกว่าค่ะ เพราะ4คูณ4ได้มาแน่นอนเลยนั่นก็คือเป็นไฟหน้า Matrix LED กันค่ะ ตัวนี้ค่ะด้วยความฉลาดของเขาเนี่ยคือเขาสามารถ 1 คือปรับในเรื่องของตัวมุมลำแสงได้ค่ะ 2 ใช้ในเรื่องของการลดแสงยางตาค่ะ และความสวยงามค่ะ ยังได้ในเรื่องของตัวไฟกลางวันค่ะ ที่เป็นลักษณะ C clamp แบบนี้เข้ามาให้ด้วยค่ะ ส่วนระบบการใช้งานที่ง่ายดายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบเปิดปิดไฟหน้าออโต้อันนี้คือมีมาเป็นมาตรฐานนะ แต่ว่าเขายังมีในเรื่องของตัวระบบเปิดไฟสูงอัจฉริยะเข้ามาให้ด้วยค่ะ ฉะนั้นเวลาที่เราขับรถตอนกลางคืนนะคะ อาจจะเที่ยวต่างจังหวัดเนาะแล้วเปิดไฟสูงทิ้งไว้ค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่รถจับเจอแสงที่สวนมานะคะ จะมีการ drop ความสว่างของตัวไฟสูงเนี่ยลงส่วนหนึ่งนะคะ เพื่อไม่ให้แยงตารถคันหน้านั่นเองค่ะ พอจับไม่เจอแสงความสว่างจะติดเทียบเท่าเดิมกันค่ะ กล้องด้านหน้ามีมาให้เรียบร้อยอยู่ทางด้านล่างของโลโก้แบบนี้ให้เลยนะคะ ซึ่งคันนี้เนี่ยจะมีกล้อง 310 องศาเข้ามาให้ค่ะ และมีเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่อย่างครบครันมาให้ ไม่ว่าจะเป็นระบบตรวจจับคนเดินถนนค่ะ ในส่วนของตัวระบบ Stop and Go ทุกอย่างมีมาให้หมดค่ะ และที่สำคัญค่ะ มีในเรื่องของการช่วยเบรกจนถึงจุดหยุดนิ่ง อันนี้คือมีมาให้เรียบร้อยเป็นระบบของตัวเขานะ ด้านข้างค่ะคิ้วล้อค่ะ อันนี้เราจะทำทรงของ Raptor นะคะ ไซส์เนี่ยจะอยู่ประมาณ 4 นิ้วค่ะ แต่ได้ความสวยที่เดียวค่ะไม่ใหญ่จนเกินไปค่ะ แม็กและยางอันนี้คือเดิมๆยังไม่ได้เปลี่ยนนะคะ เดี๋ยวลูกค้าจะเปลี่ยนอีกทีนะ แต่หนูต้องบอกเลยค่ะว่าไซส์เดิมก็สวยค่ะ คันนี้ค่ะจะใช้เป็นล้อนะคะ ขนาดขอบ 20 ค่ะ ตัวลายเนี่ยจะเป็นลายเอกลักษณ์เฉพาะนะคะ ของรุ่น Wildtrak ที่เป็น V6 ค่ะ จะเป็นลักษณะนี้เข้ามาให้เลยนะคะ แล้วก็ตัดค่ะ ด้วยขอบที่เป็นสีออกเงินด้านๆแบบนี้ด้านในเป็นสีดำด้านนะคะ ขนาดไซส์ของยางอยู่ที่ 255/55 R20 ค่ะ คันนี้ใช้เป็นยาง HT หรือยาง high terrain ฉะนั้นค่ะทำความเร็วสูงได้ดีนะคะ เสียงก็เงียบค่ะ แล้วก็เวลาที่เราวิ่งเนี่ยมีความนุ่มนวลมากค่ะ เพราะว่าใช้เป็นดอก HT กันนั่นเองค่ะ ช่วงล่างนะคะของคันนี้ค่ะจะใช้ช่วงล่างเป็นโช้คอัพแบบ monotube เข้ามาให้ค่ะ ด้านหลังยังเน้นในเรื่องของการบรรทุกนะคะ เพราะว่ามีแหนบซ้อนค่ะถึง 4 ชั้นกันนั่นเองค่ะ รุ่นเดียวเลยนะคะ ที่เป็น V6 เนี่ยจะมีสัญลักษณ์แบบนี้เข้ามาให้ค่ะ แต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยจะเป็นแก้มเกลี้ยงๆนะคะ คันนี้เป็นรถที่เป็นยูโร 5 มาแล้วเรียบร้อยค่ะ ตัวครอบกระจกค่ะ จะใช้เป็นสีเทากาไฟแบบนี้เข้ามาค่ะ มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมาให้ครบค่ะกล้องด้านข้างทางด้านนี้นั่นเอง เวลาที่เราเปิดประตูนะคะ ไฟค่ะจะมีการส่งสว่างด้านข้างมาด้วยนะคะ อันนั้นค่ะช่วยในเรื่องของการมองเวลาที่เราก่อนลงรถยามกลางคืนได้ดีมากๆ เพราะเราจะเห็นสิ่งกีดขวางด้านล่างก่อนค่ะ คันนี้มี blind spot มาให้เรียบร้อยนะคะ ตัว blind spot ก็จะติดที่กระจกทางมุมด้านนี้นั่นเองค่ะ ลักษณะจะเป็นเหมือนรูปตัวรถนะคะ มีทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เวลาเราขับรถอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเปิดไฟเลี้ยวหรือไม่เปิดไฟเลี้ยวค่ะ รถที่มาทางด้านท้ายนะคะ อยู่ในส่วนของเรดาร์ที่จับได้จะมีการแจ้งเตือนที่กระจกค่ะทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยเพิ่มในเรื่องของความปลอดภัยก่อนที่จะเปลี่ยนเลนกันนั่นเองค่ะ ขยับมาดูทางด้านบนกันบ้างค่ะ ตามเอกลักษณ์ของ Wildtrak เลยก็คือเขาจะมีในเรื่องของตัว rack หลังคาแบบนี้เข้ามาให้ค่ะ ตัว rack จะเป็นการยกสูงแบบนี้นะคะ ตามสไตล์โรงงานค่ะ สามารถยึดรัดมัดของได้จริงค่ะโหนได้เลยนะคะ อันนี้คือรับน้ำหนักได้เยอะค่ะ เพราะว่าถูกติดตั้งมาจากโรงงานค่ะ เราเสริมในเรื่องของตัวกันสาดเข้ามาให้ด้วยค่ะสำหรับใครนะคะที่อาจจะใช้รถความเร็วไม่สูง หรือว่าเน้นในเรื่องของการระบายความร้อนกันสาดช่วยได้เยอะมากๆค่ะ และให้ในเรื่องของความสวยงามด้วยนั่นเอง แต่สายที่ขับเร็วๆอาจจะมีเสียงลมวนบ้างนะคะ อันนี้เป็นเรื่องปกติค่ะ ฟิล์มที่เราใช้ค่ะ เราใช้เป็นฟิล์มเซรามิกอย่างดีให้นะคะ เลือกเปอร์เซ็นต์ความหนาเข้มของตัวฟิล์มได้ค่ะ และรับประกันยาวนานถึง 7 ปีกันค่ะ พอรถที่มีความหรูหรามาแบบนี้เนาะในเรื่องของตัวกุญแจค่ะ เราจะใช้เป็นกุญแจ immobilizer เข้ามาให้ป้องกันในเรื่องของการโจรกรรม อันนี้คือมีมาให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ความสะดวกสบายยังได้เป็น keyless มาด้วยค่ะ ฉะนั้นค่ะเวลาที่เราปลดล็อกนะคะ เพียงแค่สอดมือค่ะ แล้วก็เวลาที่ล็อกรถเนี่ยกดทางด้านนี้จะเป็นการล็อกรถนั่นเองค่ะ แต่ว่ากุญแจรถจะต้องอยู่ติดตัวนะคะ บันไดข้างอันนี้มีมาให้เรียบร้อยนะคะ เป็นปกติค่ะ มาทางด้านหลังกันบ้างค่ะ ในเรื่องของตัว roll bar ค่ะ roll bar นะคะ จะเป็นทรงแบบนี้เข้ามาเลยค่ะ มีความยกสูงขึ้นจากเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะเราสามารถเนี่ยวางพาดสิ่งของได้ค่ะ แล้วก็ยึดรัดมัดของได้ทั้งหมดแบบนี้เลยค่ะ ทรงของงานเนี่ยจะเป็นสีเทากาไฟค่ะ ตัดด้วยสีเงินแบบนี้ค่ะ ให้อารมณ์ความหรูหราที่มากขึ้นนะคะ ด้านหลังมีในเรื่องของการเหยียบค่ะของบันไดด้านข้างเข้ามาให้นะคะ แล้วก็กันชนท้ายมีมาให้แล้วเรียบร้อยจากโรงงานค่ะ ใช้เป็นสีเทากาไฟเช่นเดียวกันมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยทั้งหมด 4 จุดค่ะ กล้องมองหลังจะอยู่ทางด้านล่างของโลโก้แบบนี้เข้ามาเลยนะคะ แล้วก็ติดในเรื่องของตัวอะคริลิกค่ะคำว่า Wildtrak ด้านท้ายเข้ามาให้ด้วย ส่วนตัวไฟท้ายพลาดไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าไฟท้ายค่ะ ใช้เป็นไฟท้ายแบบ Full LED เต็มระบบอันนี้คือมาจากโรงงานค่ะ ส่วนที่นุกบอกเลยนะคะ ว่าถ้าเกิดว่ามีรถมาในจุดบอดทางด้านหลังที่เราไม่เห็นเนี่ยคือเขาจะมีด้านนี้ จะมีการแจ้งที่ตัวไฟท้ายเลยค่ะ ว่าจะมีตัวที่เป็น blind spot แบบนี้เข้ามาให้ อันนี้คือจะเป็นเรดาร์ในการตรวจจับ เขาจะใช้ตัวนี้ในการตรวจจับและแจ้งเตือนไปที่กระจกหูช้างทั้งสองฝั่งซ้ายขวาของเรากันนั่นเองค่ะ ภายนอกไปแล้วเรามาดูภายในกันบ้างค่ะว่าของเขามีความสวยงามยังไงนะคะสำหรับภายในเดี๋ยวดูที่ตัวคอนโซลกันก่อนค่ะคอนโซลหน้านะคะจะเป็นสีดำแบบนี้ค่ะเป็นงานของการฉีดขึ้นรูปค่ะแล้วก็มีในเรื่องของการบุหนังแบบนี้เข้ามาให้พร้อมตัดตะเข็บที่เป็นสีเหลืองส้มค่ะตัวกรอบครอบแอร์ใช้เป็นสีดำเงาทั้งหมดนะคะแล้วก็ตัดด้วยสีเทากาไฟค่ะตกแต่งโครเมียมด้านในเพิ่มความหรูหราอีกเล็กน้อยค่ะที่วางแก้วน้ำมีมาให้เรียบร้อยทั้งสองฝั่งซ้ายขวานี่คือมีมาให้หมดค่ะส่วนระบบการเปิดไฟหน้าจะเล่นทางด้านนี้นั่นเองค่ะเราเลือกเป็นไฟหน้าออโต้ได้นะคะหรือว่าเปิดไฟเองก็ได้ค่ะเพิ่มแสงลดแสงหน้าเรือนไมล์ใช้ฝั่งนี้นะคะไฟตัดหมอกเล่นด้านนี้ค่ะส่วนอันนี้จะเป็นในเรื่องของการเปิดไฟด้านหลังของกระบะกันนั่นเองค่ะรุ่นนี้จะมีในเรื่องของตัวที่เป็น zone lighting เข้ามาให้ด้วยนะคะสำหรับการใช้งานยามค่ำคืนหรือว่าออกแคมป์ก็สามารถใช้ zone lighting ของตัวรถในแต่ละตำแหน่งได้ค่ะเลือกไฟได้นั่นเองค่ะ มาดูที่พวงมาลัยกันบ้างค่ะพวงมาลัยเนี่ยของเราจะใช้เป็นพวงมาลัยหนังนะคะแล้วก็ตัดด้วยตะเข็บด้ายที่เป็นสีเหลืองส้มแบบนี้ค่ะได้มาเป็นพวงมาลัยไฟฟ้ามาเลยเพราะฉะนั้นในการขับขี่ค่ะต้องบอกว่าให้ความเบามากๆในรอบต่ำนะคะแล้วก็จะหน่วงความเร็วค่ะในรอบสูงค่ะที่สำคัญในเรื่องของการเลี้ยวเนี่ยให้ความแม่นยำดีทีเดียวค่ะแล้วก็ลดในเรื่องของการใช้รอบเครื่องยนต์ลงด้วยค่ะประหยัดน้ำมันขึ้นอีกนิดนะคะ การปรับของพวงมาลัยค่ะสามารถปรับระดับได้ไม่ว่าจะเป็นสูงต่ำดึงเข้าหาตัวหรือแม้แต่ดันกลับค่ะอันนี้คือปรับตามสรีระการใช้งานค่ะ multifunction ที่พวงมาลัยค่ะฝั่งด้านซ้ายมือของเรานะคะจะมีในเรื่องของการขับขี่ค่ะไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control Lane Centering ทุกอย่างเลนด้านนี้นั่นเองค่ะในการเลือกใช้งานนะคะเราสามารถเลือกปรับตั้งด้านนี้เลยค่ะว่าต้องการทิ้งระยะห่างจากคันหน้าหรือแม้แต่ให้รถเนี่ยขับอยู่กึ่งกลางเลนทุกอย่างเลือกเล่นทางด้านนี้ได้ทั้งหมดค่ะส่วนฝั่งด้านนี้ค่ะจะเป็นในเรื่องของการควบคุมจอหลังพวงมาลัยกันนั่นเองค่ะตัวจอนะคะที่เราใช้กับจะเป็นขนาด 12 นิ้วนะคะอันนี้ก็จะใช้ในเรื่องของการ control เขาจะบอกเลยว่าประตูรถเปิดอยู่นะคะน้ำมันเหลือเท่าไหร่อัตราการใช้งานเท่าไหร่ทุกอย่างดูด้านนี้ค่ะและตัวนี้เป็นปุ่ม control กันนั่นเองค่ะขยับมาดูที่ตัวจอกลางกันบ้างดีกว่าค่ะจอกลางที่ใช้ค่ะจะใช้เป็นหน้าจอสัมผัสหรือ touch screen ขนาดจะมา 12 นิ้วค่ะเชื่อมต่อบลูทูธ USB นะคะ Apple CarPlay Android Auto ได้ค่ะรวมถึงดูในเรื่องของตัวแผนที่ก็มีให้เรียบร้อยค่ะขึ้นทางด้านนี้นั่นเองค่ะ แอร์ที่ใช้เป็นแอร์อิสระแยกซ้ายขวาพร้อมมีฮีตเตอร์มาให้ในตัวค่ะที่ชาร์จแบตก็อำนวยความสะดวกสบายมากๆค่ะอยู่ทางด้านล่างนี่เองค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัว wireless charger เองก็ดีค่ะหรือแม้แต่ตัวช่องชาร์จค่ะที่เป็น Type C กับ USB อันนี้มีมาให้เรียบร้อยนะคะพอรถขับ 4 เกียร์ที่เราได้นะคะแน่นอนเลยค่ะว่าจะใช้เป็นเกียร์ไฟฟ้าหรือ e-shifter ค่ะอันนี้จะมา 10 speed สามารถเล่น shift บวกลบที่ตัวคันเกียร์ได้ค่ะในการขับขี่นะคะของเกียร์ชุดนี้ค่ะมีในเรื่องของความปลอดภัยเข้ามาให้นั่นก็คือสมมติว่าถ้าเกิดเราขับรถอยู่เกียร์ D นะคะแล้วมีการเผลอเปิดประตูค่ะเกียร์จะผลักจาก D ขึ้นเป็น P ให้นั่นเองค่ะป้องกันในเรื่องของการไหลของตัวรถหรือการขับขี่ที่ไม่ปลอดภัยค่ะ เบรกมือมาเป็นไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะคะตัวนี้ค่ะจะเป็นตัวปิดเสียงเซ็นเซอร์หน้านะคะที่มีมาให้ค่ะพร้อมทั้งระบบ ESP ค่ะหรือควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวรถอันนี้คือมีมาให้ค่ะ ตัว Auto Start Stop มีมาเรียบร้อยนะคะส่วนทางด้านนี้ค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากดนะคะฟังก์ชันหน้าจอค่ะจะโชว์ไปที่ในส่วนของโหมดการใช้เป็นออฟโรดกันนั่นเองค่ะ การขับขี่ค่ะสามารถปรับเลือกเล่นได้ด้วยนะคะไม่ว่าจะใช้เป็นขับ2ขับ4ค่ะซึ่งขับ4เนี่ยเราสามารถเลือกได้ถึง3แบบค่ะไม่ว่าจะเป็น 4H 4 Low หรือแม้แต่ 4A ค่ะอันนี้คือเลือกปรับตามการใช้งานนะคะแต่ละฟังก์ชันค่ะจะมีรูปแบบใช้งานที่แตกต่างกันนะคะ ส่วนตัวกล่องคอนโซลทางด้านนี้ค่ะ เมื่อเราเปิดขึ้นมานะคะ จะมีที่ชาร์จแบตที่เป็น 12 โวลต์ค่ะ กับตัวที่วางกุญแจสำหรับถ้ากุญแจแบตหมดสตาร์ทไม่ติดวางที่ตัวกล่องคอนโซลนี้ได้เลยค่ะ ภายในตกแต่งเป็นโทนสีดำแบบนี้เข้ามาให้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ ตัวบุเนี่ยต่างๆจะเน้นในเรื่องของความหรูหราค่ะ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้เลยนั่นคือเรื่องของตัวเบาะหนังกันนั่นเองค่ะ เบาะที่เราใช้ค่ะจะใช้เป็นเบาะหนังแบบนี้เข้ามาให้นะคะ ในตัวของเนื้อหนังจะเป็นสีดำค่ะ แล้วก็ตัดตะเข็บนะคะ ที่เป็นสีเหลืองส้มแบบนี้ค่ะ มาเป็นเบาะไฟฟ้าให้เรียบร้อยค่ะ ทั้งสองฝั่งด้านหน้าเลยนะคะ รวมถึงยังปรับในเรื่องของตัวโหมดปรับด้านหลังให้ด้วยค่ะ ลดในเรื่องของความเมื่อยล้าได้เป็นอย่างดีค่ะ เป็นยังไงคะภายในค่อนข้างหรูหราทีเดียวนะคะ ส่วนระบบความปลอดภัยค่ะ อย่างที่รู้บอกคือมาครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก ABS ก็ดีค่ะถุงลมนิรภัยที่มีให้ถึง 7 ใบค่ะ พร้อมระบบป้องกันรถพลิกคว่ำอันนี้ใส่มาให้หมดแล้วค่ะ ฉะนั้นค่ะใครก็ตามนะคะ ที่ต้องการ Wildtrak แล้วเครื่องใหญ่นะคะ เน้นการขับขี่ที่สนุกสนานค่ะ คันนี้พลาดไม่ได้เลยค่ะ สนใจรถนะคะ ติดต่อสอบถามดูได้ค่ะ ที่เบอร์ 063-653-114 หรือติดต่อ ID Line เดี๋ยวนุกขึ้นเบอร์กับ ID Line ไว้ให้นะคะ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนค่ะนุกมีบริการจัดไฟแนนซ์นะคะ พร้อมส่งรถได้ถึงบ้านที่สำคัญการจองออนไลน์กับนุกปลอดภัย 100%นะคะเพราะเงินจองเงินดาวน์โอนเข้าบัญชีบริษัทนั่นเองค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ กับพี่ Wildtrak ไซส์ใหญ่ขนาดนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ